ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง คนเราสามารถมีความฝัน สามารถกำหนดจุดหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึงได้มากมายหลายอย่างเท่าที่หัวใจของเราต้องการ แต่เมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิต แต่ขาดไร้ซึ่งความเพียรและความมานะบากบั่น มันก็คงจะส่งผลทำให้ชีวิตของเรามีเป้าหมายอันแล้วอันเล่าที่เราไม่สามารถจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ และสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นได้แค่เพียงความฝันเช่นนั้นตลอดไปครับ
ใครไม่ยิ้มเดี๋ยวพี่เต้ไปแกล้งนะ
ลุดกะหลานสงกรานต์ปีนี้เมืองเพชรชุมพรไม่อินก้อนเบือนหาเขาย่อยเขาวังยังมาเลื่อยเลื่อยยังเหนื่อยเหือแห่งมากินแรงสะก่อนแกงเพชรหนอสมต้มยำปลาก่อนพระเต่าพัดแตงแกงผำยานาง
มาแล้วมาแล้วชอบมาก อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับโอ้โหเก่งมากเลย
รายการคบเด็กสร้างบ้านสัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวของน้องเนย เด็กดีที่น่าคบจากจังหวัดราชบุรีครับ มาติดตามชมกันครับว่ามัคคุเทศก์น้อยคนนี้จะมีวิธีที่จะสร้างฝันสร้างความสุขของครอบครัวให้เป็นจริงได้อย่างไร ห้ามพลาดนะครับ